จะมาได้
ไปแล้ว
ตี
บ่ได้ห่วงเจ้าของนะห่วงแมงอีพุ่น เปิดสิสบายบาดมาเลยเนาะไปไปไปมาหาติดแมงอีไป เอาลงมา ลงมาลงมา ลงมา เจ้าของบ่ได้อยู่มาอยู่มึงเนี่ยโอ้ยสิแม่นเพิ่นอยู่สูง อันนั้นก็คุณหญิง อันนี้ก็คุณชายไป สบายดีพี่น้อง ฮัลโหล <laughs> มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปหาติดแมงอีพี่น้อง
ฮัลโหล
แมงจักจั่นน่ะติดมาเมื่อวานเนี่ยว่าสิก้อยสู่พี่น้องกิน แต่ว่าบังเอิญพ่อเรามักกินพี่น้องเอ้ยคือแบบว่าเฮาหาก็เคยหามาได้ครั้งแรกนะพี่น้องอีพ่อเราอยากกิน เรากินเกือบเบิดพี่น้องมันบ่พอก้อยก็เลยมาติดใหม่ แต่ว่าอยู่หน้าเฮามีแต่แมงอีทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน มากับหมาพี่น้องหาก็ออกจากเฮือนผู้สาว นี่
I'm going to find I don't know.
ให้เคยบ่บ่ฮู้จักจั่นภาษาอังกฤษชื่อหยังกดแล้วก็แมงอีเนี่ยบ่ฮู้เออ มาบักตังคิดถือให้ <coughs> ไปให้เสาแปรนำหนาพี่น้องดีเฮาออกมานาเห็นแมงจักแมงอีไว้นั่นนี่กับเสาเขาลอยนี่พี่น้องนี่กกอันนี้มาเบิ่งทางหน้านี่ไป นี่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 เห็นบ่เดี๋ยวอ้ายังยังอยู่อยู่สองโตวผู้ อ้าทุกคนอยู่หน้าเฮาส่วนหลายสิมีแต่แมงอีบ่ค่อยมีแมงจักจั่น นี่เบิ่งเสาแปรติด ซูมให้เบิ่งกับแมงอีเดี๋ยวนะ ตึบ ตึบ เอา แต่ละสิ มามาไปเลยมา Come back. Come here. <laughs> อย่าลูกเมื่อป่า มา ถ้าว่าขี้ขานเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เอิดนะลูกแม่เอิดนะเก่งเก่ง
ตัวหนึ่ง
ใครออก
ตัวแรกทุกคน
ตัวแหลกแหกมันทุกคนแมงอีแต่เบิ่งดูแมงอีคือแมงกระเบือ แมงอีมันจะคือแมงกระเบือทุกคน นะมุมมุมมวย
เอาไม่อยากไม่อยาก
กันมาเมื่อแล้วบ่อุ่นใจ อ๋อจะไปได้แล้วพี่น้อง นี่เบิ่งแมงอีทุกคน แมงอีพี่น้อง นี่แมงอีทุกคน แมงอีสีลายมันจะกันสีหน่อย
ให้ไปเลยบอก
แม่นติดรถเรื่องเทิงนะ โอ้ไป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  นี่ลูกแม่หายังนี่เบิ่งแม่นี่ อืม ยางติดปากของมัน ได้อีกแล้วพี่น้องป้าต้นนี้นะได้จากตัวแล้วนี่ อย่ามันสวบเลยแป๊บมันสิติดปากลูก
มันสวย
มึงแมงอีอะเต็มไปด้วยตังค์วันนี้นะ โอ้ย แมงอีทุกคน บ่คือแมงจักจั่นโอ้ยคุณพี่น้องบ่ได้ผู้โอ้อ่าได้แล้วพี่น้องนะหั่นน่ะสามโตหมากะญาติพ่อมาเดี๋ยวไปติดบอลใหม่อีกทุกคนสลอยเพิ่นมาน้ำหลังพี่น้องพาอีแม่ไปซื้อแมงแมงแมงข้าวโพด
ไปดิมือ หมาโคตร
มาข้าวโพดเพิ่นจะกินหวานมาข้าวโพดพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวหาไปเนาะ
เนี่ยเนี่ย
แม่นหายกูแม่ พี่น้องเขาเห็นเขาเห็นแมงอีทุกคนอยู่ต่ำต่ำเขาจะเอาใบใหม่จับเอานี่ ยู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 
ที่อันนี้
จะมาได้เจย
ตัวแรก
มันแปลก มันตายแล้ว
ตาย <laughs> เจ้าแมงโพด
มันคืออ่อนนะมันทางกำลังออกมา
เอามันกำลังออกเออมันอ่อน
มันสลีปปี้อยู่มันตายแล้ว
ติงดิมือมันติงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่ากระโดดมันแตก
อืม
อ่าแสดงว่าแมงอีมันทางก็ออกทุกคนกำลังจะจันบ่ทันละลาย
เต็มเชื้อนะตัง
มันยังอ่อน ได้แล้วแมงอีเขาบ่ได้มีตังค์ได้ยังได้เออคนหมานทุกคน
ว้า
หาอีกคน อย่างที่สอง
อีหยัง
ข้าวตัวทำที่
ฮะ
ให้ทำข้าวตัวทำที่ทุกคนหลอกไปเรื่อยๆพี่น้อง
เออ
แล้วอย่างมาที่เรื่องมาที่นี่ ที่ส้มกันบอก พี่น้องแม่อีกับแม่ยักษ์จันนะมันยังไม่ทันออกหลายปานใดมันยังโตอ่อนอยู่มันหากออกมาจากพื้นดินบางตัวก็ออกมาบ่ได้เพราะว่าดินมันแข็งเดี๋ยวฝนมันตกบ่แห้งเดี๋ยวใช้สลอยไปหาขุดมันออกมาเฮาไปหาติด ที่เราไปติดอยู่หน้าครับพูดทุกคนสลอยว่าเฮ็ดหลายหลายกับแมงกะเบื่อเพิ่นว่า เดี๋ยวไปเบิ่งถ้ามันบ่หลายโทษสลอยโลด
ห้ามบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ ต้นไม้กำลังงามมันสิเห็นต้นไม้ง่ายยามนี้บ่มีใบมัน เห็นอุลุอุลูมีต้นงามๆเนาะ
อืม
มันถ้ามันบักมันสิหลายขนาดนี้ถ้าแม่นหน้าเฮาเฮาบ่บักพี่น้องก็ได้ แต่ว่ามันบ่แม่นหน้าเฮา ย่านเขาเจ้าบัก ต้นไม้ย่านเขาบัก มันงามดีนะจ๊ะ คือสิว่าโดยเฉพาะกกเปื่อยนี่ กกเปื่อย บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นกกเปื่อยมันบ่นุ่งเสื้อบ่
เด้มันหล่อเด้
มันหล่ออยู่เพื่อๆเด้
อืม
เวลามันกาบมันเวลาต้นมันใหญ่มันสิหล่อมันสิหล่อมันสิเป็นสีขาวเนาะมันสิเป็นกกเปื่อยเดี๋ยวสิหาแมงอีก่อนทุกคนถ้าเห็นก็สิถ่ายเบิ่งเนาะ เนี่ยตังแหละเซาแปรเห็นแล้วพี่น้องเบิ่งสิซูมเบิ่งแมงอันนี้มันมักอยู่นำกันหลายโต คันอยู่มันสิอยู่เป็นฝูงเลยเนี่ย ผัวก็บ่ได้เมียก็บ่อยู่ เซ็ตติดกกไม้ตะพึดตะพือโอ้ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวตัวหนึ่งไปมันตับยับ
เอาเลย เก็บแต้ม
ของเยอะเลย
เอาให้เราเก็บ หาติดแต่แมงอีกับแมงจักจั่นนี่แหละพี่น้องซุมเฮาน่ะอยู่แต่ป่า ใช่
เนี่ยแฟนตัวนั้นไป
ใช่เลย
เล่นกุ๊กนะ
ยังมีอยู่แปะค่ะมันอยู่มันอยู่เป็นพวกเนาะ เออทั้งเทิงก็มี ปั๊บติดจ้าตังนั่นตังกกเดือนน่ะเหนียวกว่าตังโพตังไห้อีกแต่แปะเนาะ
ขนาดบ่พ่อขี้ย่างเลย
ติดมือก็ยังนี่เต็มอยู่นี่มันติดมือนะ มันติดเหนียนแหนนกดยางโพยางให้แล้วก็บักม่วนสวบม่วนซิดปับ
ใช่ไหม
สลอยมา อืม
โกโก้ด้วยโกโก้เป็นตัว อันไหนก็
นี่ กล่องโฟกัสคักนะแมงอีแมงอีมันคือมักโฟกัส บัดแมงจักจั่นมันบ่ได้โฟกัสเด้อืม แมงอีทุกคนแมงอีมันตัวใหญ่กว่าจักจั่นแล้วเนาะตรึตรึคือแมงกระเบือนะพี่น้อง นี่ อืม
จ้องเบิ่งอยู่คือว่าลายแต่ที่แท้แล้วกำลังย่างมากำลังได้ซ้ำ
อืมเผื่อจะเห็นเผื่อจะเห็นแมงอีนี่ละบ้านเฮามันบ้านเราออกลายมันอยากอึด ตาน่ะบ่ได้เบิ่งของหาแต่แมงอีจัดลงในของมันจะถือบ่ถือ ยังยังได้ตัง
มันต้นทางอยู่บ่มีบ่เข้าใจ
เติมตังกันทุกคน เลี้ยวหาอยู่มันมันเงียบพี่น้องยามแลงมันน่ะมันบ่ฮ้องมันครึ้มเด้กับมันลมฝนจะคือสิตกนี่แต่ว่าบ่ตกดอกมื้อนี้ มื้ออื่นน่ะลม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 สามมื้อเลยพี่น้องเลี้ยงๆเลย นะทุกคนบรรยากาศ ลุงเราไปแล้วเราเลี้ยงแบะ เห็นเรานั่งเลี้ยงแบะแล้วว่าคันได้หาตัวนะสิกินฮอดปีกมันเราอะใส่จมูก <laughs> สลอยว่าได้หลายอยู่สลอยว่า จักตัวเลย
จ้าตัว
ได้ซาวตัวแล้วพี่น้อง ไปทุกคนขวมหวยไปเบื้องพุ่นพี่น้อง ขวมหวยไปเบื้องพุ่นทุกคน
ของเก่าแล้ว
ไปนาค่ะวันนี้ ย่างไปเรื่อยๆ สิได้กินอยู่บ่ก่อยแมงอีมื้อนี้ มันจะกันเมื่อวานนี่นะ ปันให้สาวร้อยน้ำแล้วก็ให้พ่อแล้วก็กินทั้งเช้า เที่ยงแลงก็เลยเบิดพี่น้อง เรามักกิน ใส่เห็นละ ก็เพื่อสิได้ตัวหนึ่งพี่น้องมันจนแขวแห้งเย่งใส่ ป้า ให้กำลังใจกันด้วยเสียงหัว
ตัง
ไปซับบ่ได้จ้อย
ตัง จนเยือก
เหี่ยวหวดหัวตากล่องอื้ออย่างแมงอีนะ มันเหี่ยวหวดหัวครับผมในตะกนถงนานะ ลมเลยพี่น้องไอ้หนาว แล้วแมงอีมันจังบ่อยากออก เฮิงอยู่ ปาดเปิดสิได้บ่ได้ซ้ำบ่ได้ซ้ำเบิ่งอืมอยู่สูงกกไม้มันสูงแล้วมันก็ขึ้นอยู่สูงขึ้นแล้วพี่น้องเสาแปสลอยว่าถามว่าขึ้นบ่สลอยเสาแปน่ะขึ้นแล้วอันถือเกิบบวกขึ้นกกไม้น่ะอย่าขึ้นสูงนะได้ขี้คร้านเก็บป้าพี่น้องแมงอีมันหายากหลายเสาแปถอดเกือบใส่แล้วพุ่น
ตัวเดียวนี่ก็ได้
ตัวเดียวนะยังขึ้นอันเว้าอยู่ว่าตัวเดียวนะหมดแดงก็ยังสิขึ้นเบิ่งหมดแดงทางหลัง
แต่ตั้งมา
ของก็เอาขึ้นนำไปเฮ็ดหยังนะมันนี่แห้งก็ขึ้นยาก
ตั้งมาไปกัน
อืมให้ร้อยเงินให้บ่ได้ห่วงเจ้าของนะห่วงแมงอีพุ่นมันลงมาสิลงอะไรแปลกอะลงอะไรนะป้าเสาแปรขึ้นใหม่
เทิงก่อนไปหลังเทิง
ถ้ามันตีนเหนียวนะอย่างไงยุ่งขึ้นยุ่งขึ้น <laughs> เถิงบ่มันอ่าบอกแมงอีวันแกกันว่าอย่าอยู่สู้ก่อยพาน้องก่อยมาน้องก็ติซุ่มเบิ่งเบิ่งเด้อทุกคนนี่อ้าวได้อยู่ได้ชมเพิ่นขึ้นอยู่ก็เรียกว่าสิบ่ได้ยันพี่น้องว้าสแปรมันคุ้มค่าอยู่บ่จักแมตรนี่กงใหม่นี่ความสูงนี่สี่สามสองร้อยจักแมตรความสูงนี่
ถ้าบอกไปหนาวเขาก็
สองเมตรบ่เกือบสามสามซะ
นี่อยากถือมั้ง
ห้องย่อยๆบัดนี้บ่เออขึ้นไปแล้วมันได้ห้องหาหมู่มันบ่มันเดี๋ยวสแปรติดกันทุกคนบางทีใหม่มันเนิ่งพี่น้องอันนี้บอลตูบเก่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเราเมื่อกี้ตูบอยู่นี่พี่น้องตากาก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้เขาหมักฟันเห็นบอลนี่หมักฟันมามีตูบน้อยสูงๆลัดขึ้นมาอยู่ในตูบนี่บอลหน้านี่อันเป็นหน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตะกี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาสลอยเห็ดหน้าบอลนี่กกหังเลยทุกคนดอกกกหังแล้วก็ใบกกพิมานส่วนตะเวนก็เริ่มสิปุปุแล้วพี่น้องเริ่มตกดินแล้วค่ำแล้วเนาะน่าเดี๋ยวมันอีตัวเดียวแล้วลงมาเลย <laughs> ขึ้นไปแล้วมันบ่เห็นมันคือห้องแงนอยู่หลุมที่เนาะมันแงนยากที่เทิงเขาจับใหม่อยู่ของอะนะยังขึ้นเอาขึ้นไปนำเสยแต่เบิ่งจะแปรลงพี่น้องใครแต่มันมีมีเครือสายตันอยู่เนาะให้เขาจองแม่นบ่แปลเครือสายตัน
กับกุ๊กกิ๊กมันเหนื่อยมันลงง่ายถึงง่าย
ตอนยังหน่อยนะเห็นใหม่หนึ่งนะป้าจำเห็นมันสไลด์มักสไลเดอร์เด้จำเห็นมักตะลุดมันลงมาบนหอดเอ้าห้องใกล้ๆหนึ่งเอ้าบัดสิได้ลงอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ลงเบิ่งจะหาแมงอีกันทุกคนโซ่อีกบินไปจับนะหันอีกได้ลงดอกมันนี่นะลงมาก็ได้ลงมาโดดอย่าไปใจอ่อนกับมันหล่อมันหล่อเอื่อยก็บอกค่ะคือมันหล่อมันเห็นเฮาอยากได้มันมันหล่อเฮาอ่าเนี่ยทุกคนค่ำแล้วพี่น้องสิเลาะเมื่อแล้วเนาะวันนี้ได้แมงอีประมาณสิบกว่าตัวนะทุกคน พี่น้องอะไรกินหมักโต๊ะต่งแล้วนี่หมักโต๊ะต่งมันอยากมียางขนาดนะ อุ้ยป้อตัวมันตุ้ย นี่ทุกคนหมักโต๊ะต่ง
อ่ะไม่หรอ
หวานหวานมากหวานเลี่ยน
เฮ้ย
บอกมันมันยังอันนี้อยู่ เออสุกแล้ว บ่มักหวานเลี่ยนๆ มันอีมันอยู่ป่าเบื้องของพี่น้องเบื้องนี้บ่มี อุ้ยพี่น้องแมงจักจั่นแมงจักจั่นตัวสุดท้ายของเฮามื้อนี้ทุกคนนี่ต่ำๆหนึ่งเดี๋ยวเฮาสิเอาอันนี้ตบเอา เฮาสิเอาอันนี้ตบเอา เฮาสิเอาอันนี้จับเอาเพราะว่าใบไม้มันจะอำพรางมือเฮา อ่า เห็นแล้ว
คุณคุณ คุณบอกแห้งเลย
มื้อนั้นมันก็ได้จ้ะมื้อนี้บ่ได้มันทางกำลังออกมานี่ทุกคนทางกำลังหลอกคาบ แต่พอมันบ่มีเนาะ นี่ทางกำลังเขาหลอกคาบมันคาบออก วันนี้โตมันก็สิไปจับอยู่ต้นไม้พุ่นพุ่นสิได้เขาแปรพุ่น โอ้โห ลบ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  ตัวสุดท้ายก็ปล่อยไปค่ะ จับบ่ได้ ตะเวนตกดินแล้วทุกคนตะเวนแดงแล้ว เบิ่งเสาแปรพี่น้อง
เออกัน
โอ้ยจักจั่นตัวมันของเฮาแหละมันหลุดไปแล้วมันบินมานี่เสาแปรละเห็นมัน ป๊อดอยู่เทิงปะ
อาจารย์มาจะห้องมาห้องตัวเอง
อ๋อตัวแม่เนาะเฮาเห็นอยู่ เบิ่งผู้ใดมันเสาแปรเสาแปรมานพี่น้อง เอ๊ะ มันก็ม่วนอยู่แหละมัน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 หายากตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งก็เป็นอย่างที่ตื่นเต้นตื่นตาที่สุดเลย เบิ่ง รอยจับแล้ว ตัวผู้แล้วหนักบ่ห้องมันยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่ ตังกะเหนียวลิทั้งเหนียวทั้งหนืด ตังอันยางเดืองวัน แห้งกระดำมือนี่แห้งกระเต้นอ่ะเต้นใส่ ติดเสืออีกแล้วล่ะสุดอ่ะ นะอีแหลมมันกะ
เออมากัน เอง
อีแหลมมันอยากเป็นกี่อันนั้นเฮือน ขึ้นไปน้ำซอแป ลงมาลงมาอีแหลมเมื่อเมื่อเมื่อ
ไปแล้ว
ไปแล้วลงมาแล้ว
มาเลย
แหลมลงมาแล้ว
โอ้กุ้งนะ
สิเมื่อแล้วทุกคนคำมืดเปิดตาแล้วเพิ่นว้าจะมาได้หน่อยแท้
ปอ ขนาดย่างมาไกลๆได้นี่
จะมาได้หน่อยแท้นี่
โอ้ยย่างว่าอยู่หันย่างเลาะไปแถวหน้าจริง
โอ้ ย่างแก่แม่สาวหล่อซื่อๆบ่นี่นะ
ซาวปลายตู
แม่จักจั่นประมาณสิบแมงอีประมาณยี่สิบ
ๆพูดแล้วอีกสองสามสิบก็ติดอีหลีบัดนี้ได้
แม่นบ่ อันนี้ติดเล่นบ่นี่
สี่หก ลองมึงจริงๆสองสามสอง
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด
สี่สิบหกสิบแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า
สามสิบ
สักก้อนก้อนอะไร
ประมาณ
ยี่สิบ
เตอ thirty
Twenty
thirty thirty ไปเมื่อ
Twenty
twenty บ่
Twenty
บ่นะเอาหลายๆโลดไป fifty พู้
One hundred ร้อย
สลายว่าว่าเฮาปึกเบิ่งงัวยังถามว่าได้หลายบ่ร้อยงัวถามว่าได้หลายบ่เด้นะ งัวพี่บ้าแหละ <laughs> งัวเจ้าของก็ถามว่างัวไผ <laughs> ต่อได้หลายเบิ่งงัวมันแนมเบิ่งบ่ เบิ่งงัวมันแลงเงี้ยเลียวเบิ่งสลอยทุกคนสลอยถามว่างัวไปงัวเจ้าของก็ถามว่างัวไผ งัวมันถามว่าสบายดีจะมาแต่ไสเนาะค่ำมืดเปิดตาคือบ่จักเงินจักซานอยู่ เมื่อวานนี่เราไปติดจักจั่นทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเอาหมกม่วงเนาะไปไปก้อยใส่จักจั่นหรือว่าไปกินกับแมงจักจั่นล่ะพี่น้องนี่ของม่วงกระซอ ไปเอาอยู่ลุ่มบ่อยู่ลุ่มพุ่นมี
ร้อยไปเลยก็เรียกกันกัน
อันนี้บ่แปะจ้องดู ยัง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 สิไปติดเติมอยู่ทุกคนมันยังได้บ่หลายอยู่เมื่อวานนี่ได้น้อยเดียวนึง แต่ว่ามาเอาหมกม่วงน้อยก่อน คันคันมันมันบ่พอก้อยเราสิเอาไปกินสมเอาเป็นอันนั้นล่ะแปะ
บ่ได้กินต่างหากสมนะ
ดิน
กินแบบ ตำแจ่วแบบน้ำแจ่วแบบเลียรอนะ
แจ่วอีหลีลออันนี้แจ่วเฮ็ดเล่นบ่นี่ บ่มื้อใหม่จั่งสิเอาแจ่วอีหลีลอมากินมื้อนี้แจ่วเฮ็ดเล่นก่อน
แจ่วแบบ มื้อนี้นะมัน
นี่เอาส่ำนี้เนาะ
ยังอันนั้น
ให้ส่ำนี้ทุกคนม่วงกระสอ
ทำนี่คือดีกินสม
ส่ำนี้มื้อแลง
แบบใหญ่
เนาะคันบ่ส่ำนี้ก็ยังอยากเริ่มส้มอะเดะ ส่ำส่ำส่ำน้อยๆซุนี้พอดีขมๆแบบ ส้มๆไปพี่น้องออกหน้าบัดนี้ อืมทุกคนมาพ้อดอกโมกงามงาม ดอกโมกบ้านสลัดเอิ้น สีงามไหมดอกอันนี้มีกลิ่นหอม หอมหอมแต่ว่ามันเป็นยาง อันนี้ต้นใหญ่มันทุกคนเลย ยามสงกรานต์มันสิมีดอกอันนี้ หอม <laughs> ทุกคนแมงจักจั่นสลอยเห็นมาติดแล้วก็เห็นแมงจักจั่นพอดีเลยสองตัว เอ้าไปเลยตัวหนึ่งบัดเอ้า ติดหลอกออกหน้าพี่น้อง
ๆตื่น
ติดแมงจักจั่นแต่มือมือนั่นแล้วก็เมื่อวานนี่ก็ติดมื้อนี้ก็ติดพี่น้องจนสิเป็นแมงอีแมงจักจั่นแล้ว คันมันมีเนี่ยป๊าดบ่ได้อยู่เรือนสามสาวนะความเพิ่นมักหากิน สลอยกับสแปรชวนมาติดแต่ดึกๆหลัดก็เลยว่าท่านละตื่นมาบ่ได้ สลอยมันไปทางใด ยังยัง เน่ไปต่อผู้สูงกว่าเก่ามันแห่จักจั่นบ้านเฮานะ เพราะว่ามันมักตึกป่าโอ้ ต้นไม้ร้อนพี่น้อง อืมมาพ้อผักกระโดนงามพี่น้อง
สนามไม่ไล่
นางเอก ปนสนามละลายสแปรว้า อยากก้อยก็บ่ได้ก้อย ถาไปบ้านละหาใหม่ บ่อนมันหลาย ทางน้ายังหอม ใส่ถุงเสือซะลอย อืมอย่าเอาไปหลายแล้วมันงำแมงอี จะว่าน้ำมากติดแมงจักจั่นแมงอีมันบ่หลายบ้านเราบัดมื้อหน้าจั่งสิไปติดอยู่เซอีกพี่น้อง ข้างเถียงป้า นาเรามันบ่หลายมันทันละออกบ่จักหรือจั่งใดล่ะบ่รู้ เพิ่นพากันไปต่ออีกอิหยังลอย ไปนาพู้นพี่น้อง เจ้าลอยยังเก็บผักกระโดนตึมป๊าด กินแทนข้าวก็ได้นะมันหลาย ป๊าดพี่น้องเลาะไปเลาะมาก็มาฮอดนาแล้วทุกคน แมงอีน่ะไปหามาแล้วแม่เลากิน มื้อนั้นก็แมงจักจั่นอีพ่อเลากิน พ่อกับแม่กินอิ่มเหลือแต่ลูกทุกคน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกับแม่ของของกับแมงอีนอกจากบ่เข้ากันแล้วมาเบิ่งหม้อแฮ่งบ่เข้ากันพี่น้องพู้ จักโตเลย
เศร้าแล้ว
ได้กำเดียว ย้านบ่มันสั่นเด็ดๆทุกคนปีกๆเอาไว้นี่ เจ็บตาเด้ ลมแรงพี่น้องเอ้ย เป็นตาเงิดแรงทุกคนปีนี้น่ะลมหนาวเดือนสี่ ลมมื้อนี้ มื้อนั้นมื้อมื้อซืนนี่ก็ลม มื้อนี้ก็ลม มื้ออื่นก็ลม มื้อฮื้อก็ลมทุกคนแล้วก็สิร้อนบัดนี้ เซาหนาวถอนมันฮอดเดือนสี่แล้วเนาะแมงอีแมงจักจั่นมันก็บ่อยากออก มันอยู่สูงมันหนาวหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะ บ่ค่อยเห็นปานใดแต่เก่าก็พอได้มีอยู่เดะพอได้ติด อันนี้ป๊าด แงนบาดเดียวจนคอบิดล่ะ เพื่อสิเห็น เดี๋ยวสิขั่วก่อนทุกคน โอ้ย หมอสมาลักอายพี่น้องแท้เด้ ป๊าดน้ำก็ว่าแม่นสิอ้อแมงอีทุกคน ใบตองแห้งมาใส่อีกหั้นนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่นลมแรงโพดพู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  บ๊ายบาย อืมทุกคนกำลังทำการพดพี่น้องป๊อดป๊อดป๊อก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 อยู่ สิแกงก็บ่ได้สิขั่วก็ได้อยู่ทุกคน แต่ว่าสิก้อยก็บ่ได้เฮ็ดได้ก็บ่ได้มันน้อยแรงป่นเอาทุกคนสรุปแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้อง แนวอยู่แนวกินคันหาเอง บางอย่างก็หาได้หลายหลายบางอย่างก็หาได้น้อยเนาะ ว่าแม่นเล่นกองหั้นน้อยเนาะพอแล้วทุกคน สุกแล้ว เบิ่ง อืม เอ้ย
ก็หลายอยู่
ตกลง เอา อ้าหมากม่วงก็ซอคักแน่เลยนี่ซ้ำสิส้ม ป๊าดพี่น้อง จักมื้อจั่งสิไปนอนติดอยู่เซพี่น้อง นอนตื่นหนึ่งแล้วติด บ้านเรามันบ่หลาย ยังบ่นำใจสลัดเลย แต่แนวน้อยๆมื้อนี้นะ พอเนาะใส่หลายมันสิส้ม ตำใส่หมากม่วงมันสิกินได้อยู่บ่ อันซอยหมากม่วงซอยไปซอยมาบัดมันจะจั่นน้อยเดียว อืม หลายเติบอยู่เด้อ อย่าประมาทแมงจั่นแมงอีสลอยกับซอแปหอมเนาะ คกขึ้นไหลปานน้ำแต่มันเบา แจ่วแมงจักจั่นอันนี้เขาเอิ้นว่าแจ่วเนี่ยมันน้อยแฮง ลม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  โอ้ยเค็มแฮงนี่มันเป็นแจ่วแล้วบัดโอ้น้ำลายแตกน้ำต้มก็ยังน้อยอยู่โอ้พอดีไปเลยทุกคนแซ่บอืมอยากน้อยโพดน้ำใส่อีกบ่หรือว่าเอาแข็งๆแบบนี้ป่นแข็งๆพี่น้องจ้ำพอดีเต็มถ้วยหน่อยอยู่เด้เนาะก็ได้บ่ได้ได้หลายเติบอยู่ได้พอได้แจ่วอืมหอมหมากม่วงกับหอมมันหัวผักบัวเด้ว้าวนี่ทุกคนแจ่วแมงแก้วตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อซิมก่อนซิมก่อนหมู่แมงจักจั่นแมงอีหายากอืมส้มส้มอืมส้มใส่มะม่วงหลายโพด
เด้อจะกดกินข้าวคน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ต้ม
ส้มส้ม
ชม
บ่ได้กินมะม่วงกะซอแต่หึงเลยอืมส้มแจ่ส้มอืมแล้วก็แซ่บอยู่เนาะ
หึ
มันก็แซ่บอยู่เพราะว่ามันสิออกกลิ่นแบบกลิ่นมันจะจำเขาเอิ้นหยังโอ้ยอยากกินก้อยมันเด้
มื้ออื่น มื้ออื่นไปเช้า
มื้ออื่นไปซิด
สุดท้าย
ไปติดกลิ่นธรรมชาติมันอาจจะห้องเขาออกเนาะอันนี้ป่นแมงอีนะพี่น้องมันมันจักจั่นแมงจั่นจักจั่นจักโต
สอง
เอาละเอาละหากระซองไปเลยหากระตัวนึง
อืมจื้อของบ่ได้
บ่หลายหายากยากครับอี
อืมนั่นไปจำแห้งแล้วถั่วมันสิบกคอยจ้ำ
ว่าเชียงคุย
<laughs> กำลังคุย
คุยเหรอ
ได้จะคุยได้เหรอขอคุยเด้ออืมคือมึงมุกหรือไม่ก่อน
อืมคือมันพักทางค่ะ
อืมให้มันตำเฮ็ดเพื่องก่อน อืม มันผู้ใดตำเห็ดเฟืองคือแซ่บหั่น อืมเอาแซ่บ รวมน้ำมันพริก อาหารมื้อนี้พี่น้องป่นเห็ดเฟือง แล้วก็หมกหน่อไม้แล้วก็ป่นแมงจักจั่น ป่นแมงจักจั่น
แมงอี
เออแมงอีลืมๆแม่ยังปิวมาตลอดนี่ใบตองบ่ อืม กติกาของเฮามื้อนี้ คุยให้มันเบิด <laughs> ม่วนนะ กินไว้ถ้าหมดบ่แม่นใส่เครื่องส่งสีบดเอาไปจ้ะ
ดูจู
อีพ่อกับอีแม่เราก็มักกินนะพี่น้องแมงจักจั่น จะฮอด แมงจั่นออกใหม่นะมันบ่แซ่บเท่าอัน แมงจั่นตัวมันเทิงหรอก เพราะมันยังอ่อน
มีเป็นไข่ไหม
อืมแล้วเทิงมันสิมัน